จ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาหมกปลาเทโพจ้านี่ปลานี่ก็หมักรสดีหมักเกลือไว้2 คืนเด้อจ้ะมันจังสิหอมสิแซ่บเครื่องก็บ่มีหลายจ้ะใส่ขี้มิ้นใบบักขามกระเทียมใบบักกูดหอมพริกจ้ะ สิตำ พริกหอมกระเทียมใบบักกูดจ้ะ ใบบักขามกับขี้มิ้นจ้ะใส่กัดข้าว จ้าตำเสร็จแล้วจ้ะจะเอาใส่กับปลาเด่นมักไว้จ้ะนี่ ก็สิคลุกมันเข้ากันจ้ะ ผงนัวจ้ะ ใบกะเพราจ้ะ ใส่ให้มันหอมปลาเทโพกะสิมันจักหน่อยอยู่จ้ะ หน้าตามันก็เกือบคือปลาสวายเลยจ้ะสิแซ่บกว่ากันอยู่ สิแซ่บคือปลาขาวนี่ล่ะจ้ะ นี่ก็ต้นหอม ใส่หมก นำกันนี่ล่ะจ้ะ ขยำขยำให้มันเข้ากันจังสิเอาไปมาหมกจ้ะ ปิ้งเด้อจ้านี่ หมกใส่ใบตองนี่ล่ะใส่หมกก่อนจ้ะ โอ้เป็นตาแซ่บคักจ้ะ ปลาหยังก็สร้างหมกใส่ใบตองนี่มันสิหอมจ้ะหอมแซ่บ จ้ะ ก็สิเอามาปิ้งจ้ะ จ้ะตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้านี่ปิ้งปลานี่สุกแล้วก็สิแกะให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าปลาก็สุกแล้วจ้านี่ก็สิแกะให้พี่น้องเบิ่งจ้านี่ จ้า นี่หอมหุยๆ เลยจ้า นี่ปลาเทโพเด้อจ้า นี่กำลังฮ้อนๆ นี่ละจ้า ใส่ขี้มิ้นกัดคาวเด้อจ้า นี่สิหอมแซ่บ ใส่ใบบักขามใส่หยังนี่ละจ้า หมกปลามื้อนี้ก็ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ละจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ